คือเขาเนี่ยความใฝ่ฝันสูงสุดของเขาในชีวิตคืออะไรปะอยากสักผม
ใช่เหรอ
เออเหรอ
ใช่คือเขาแบบเออพี่แบบอยากสักอยากสักขอสักได้ไหมขอสักได้ไหมพอนึกถึงการสักปุ๊บจะรู้สึกว่า
เออ เออ เออใช่แม่งโหดร้าย
ช่างสักต้องเป็นผู้ชายแบบว่าดูแบบว่า hardcore hardcore หรือว่าดูอะไรแบบนี้เราก็เลยเปลี่ยนให้มันดูแบบเป็นสไตล์น่ารักไปเลยครับ
เออ ครับ Pepper Inker เนี่ยคืออะไรฮะที่นี่
ค่ะ คือ minimal สีสันน่ารัก
อ่า
คืออันนี้เป็น signature แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็น
อืม
signature แล้วก็ rainbow แล้ว galaxy คือรวมทั้งหมดก็คืออันนี้ ถ้าเป็นชาช่าเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นที่หนึ่งที่คนทักมาถามเลยว่าอยากได้แบบนี้
อืม Toy Story
ใช่
โอเค
ค่ะ เป็นสไตล์นี้
โอเค
ชูสีเนี้ย ว่าเอ้ยแบบเวลาคนนึกถึงจะได้นึกถึงร้านเรานะ ว่าเป็นแม่สี
โอเค
แล้วก็ของเล่น
สวัสดีครับชาว Brother ครับผม แปลกแปลกแปลกๆนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tattoo Brothers สักแต่พูดนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเลโอนะครับแล้วก็แขกรับเชิญนะฮะคุณปอ
สวัสดีโอ้โห
สวัสดีครับพี่ปอโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเรียว จะเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
คือร้านเนี้ย Pepper Inker Tattoo Studio
เป็นร้านสักที่ฮอตที่สุดในประเทศไทยตอนนี้คือจองวันนี้สักอีกทีปลายปีหน้า
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะเว้ย
อันนี้เรื่องจริง
มาตะลุยที่นี่นะผมบอกกันเลยว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่างานมินิมอลอ่ะมันก็แบบงานเล็กๆงานผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ
ครับ
ผมบอกอะไรวันนี้คุณจะเปลี่ยนความคิด
อันนี้คือเป็นสาขาใหม่ของเราเราย้ายมา3ร้านแล้วอันนี้เป็นร้านที่3ครับก็ด้วยความที่ตอนแรกมันก็ลองทำดูก่อนเล็กๆแล้วทีเนี้ยมันก็มีความต้องการมากขึ้นลูกค้าเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องขยายละ
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ
อะไรเงี้ยครับก็เนี่ยที่เนี้ยจัดเต็มอันนี้คือเราเปลี่ยนคอนเซปต์นะปกติเนี่ยจะเป็น
อ่า
Tattoo Studio
ครับ
ร้านเนี้ยเราเปลี่ยนเป็น Tattoo Penthouse เลย
โอ้โหเป็นเพนท์เฮาส์เหรอ
คำว่า Penthouse เนี่ยก็คือเหมือนนึกออกคอนโด Penthouse ไหมมีลิฟต์ส่วนตัวขึ้นไปเปิดปุ๊บถึงห้องเลยแบบนั้นเลยคือจะเป็นลิฟต์ส่วนตัวของเราโดยเฉพาะ
แบบนี้เออ แล้วมีหมอนนวดแบบเพนท์เฮาส์แบบ magazine อะไรอย่างนี้เลยป่ะครับ
ก็เดี๋ยวผมให้นวดให้หมอนวดชื่อชาช่านั่นแหละ <laughs> ทั้งสักทั้งนวด
เอาไป
ดูขี้โม้จังเลย
อาติดต้องไปดูอ่ะมาเลย
โอเค นี่ลิฟต์ส่วนตัวเป็นไง คือที่เนี่ยค่อนข้าง private ครับพี่ปอคือมันจะมี3ชั้นแล้วแต่ละชั้นก็คือจะเป็นร้านใครร้านมันเลยร้านข้างล่างก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ร้าน2เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ชั้น3ก็จะมีแค่ร้านเรา
ครับ อืม อ่า โอเค
เนี่ยครับ ก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ penthouse ไปครับถึงแล้วครับต้อนรับเข้าสู่ Pepper Inker Tattoo Penthouse ครับ
โอ้โหเฮ้ยคือตอนแรกเนี่ยเข้ามานี่นึกว่าแบบเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า kindergarten แนวแบบเด็กอนุบาลเออ
เหมือนที่เลี้ยง เหมือนที่เลี้ยงเด็กอนุบาลคือคอนเซปต์ร้านเนี่ยเราก็จะแตกต่างกับร้านอื่นๆนะครับสไตล์การแต่งร้านเนี่ยมันก็จะเป็นเอกลักษณ์เพราะว่าจริงๆเวลาคนนึกถึงร้านสักเนี่ยโดยทั่วๆไปโทนสีที่คนมักจะใช้มันก็สีดำสีขาวเรียบๆดูอะไรเงี้ยเราอยาก
ครับ เออ เออ เออ
จะเปลี่ยนเลยให้ร้านสัก
อืม
ไม่น่ากลัวพอนึกถึงการสักปุ๊บจะรู้สึกว่า
เออใช่แม่งโหดร้าย
โหสักมันต้องแบบเจ็บแน่เลยใช่ไหมร้านสักต้องแบบช่างสักต้องเป็นผู้ชายแบบว่าดูแบบว่า
ต้อง
hardcore hardcore หรือว่าดูอะไรแบบนี้เราก็เลยเปลี่ยนให้มันดูแบบเป็นสไตล์น่ารักไปเลยครับ
ครับ โอเค ก็คือตรงนี้เป็นที่ต้อนรับแขก
ครับ
คือลูกค้ามารอก่อนสัก
ครับเป็นเล้าเป็นเล้าเนี่ย
แล้ว เป็นนี่คือเรานี่คือเรา
นั่ง นี่คือเราแล้วก็เดี๋ยวมีห้องแยก
แล้วเดี๋ยวกันนะถ้าเป็นเราสองคนนี้เป็นเด็กเราใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ รอขึ้นงานอันนี้รอขึ้นงานแบ่งเป็นห้องๆปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้ามาแล้ว
อ๋อ
รอเล่นนะรอเล่นรอเล่น
นี่คือช่างนะสองคนนี้
นี่คือช่างครับผมช่างของเราจริงๆมี5คนครับตอนนี้
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ก็คือแต่ละ
ครับ
station
จะมีก็จะเป็นห้องแยกไปเลยเพื่อให้มันมีความแบบ
เดี๋ยวเข้าไปดู
private มีความแบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ละห้องก็เราก็จะให้ช่างเขาแต่งตามสไตล์ของตัวเองเลยเนี่ยครับคือแต่ว่าเราก็จะมีโทนสีหลักๆของร้านเนี่ยก็คือเหลืองน้ำเงินแดงนะครับแต่
อันนี้ custom เลยพวกนี้
custom หมดครับเตียงสักเนี่ยก็เป็นเตียงไฟฟ้าแต่ว่าเราก็อยากได้สีเราก็สั่งทำ
โอ้ เจส ห้องอยู่ไหนบูธเราอะ บูธอยู่ห้องนี้นะเดี๋ยวมาดูห้องเจสก่อนนี่
ยังไม่มีอะไรเพราะ
นี่ก็จะมีแบบการ์ตูนที่ตัวเองชอบ
ใช่คือเราก็อยากให้แบบเขาแต่งเป็นแนวตัวเองเลยครับแต่ละห้อง
โอ้โหแล้วนี่พวกนี้นี่คือของสะสมของชาหมดเลยป่ะเนี่ยที่คุณเอามาเนี่ย
ของชาหมดของชาหมดก็คือจริงๆเนี่ยมันก็เป็นวิธีกำจัดความรกของบ้าน <laughs> คือปกติบ้านรกมากมีของเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะเราก็เลยยกของเล่นเนี่ยมาไว้ที่ร้านเนี่ยเกือบจะทั้งหมดเลยเป็นของสะสม
สุดยอดอะไรนี่
แอบอยู่กลัวติดกล้องอันนี้ก็เป็นช่าง
นี่ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อกฤษนะช่างโอ้โหชื่ออย่างผู้ชายนะชื่อเล่นกิต
กริดอันนี้เป็นช่างล่าสุดของเราอันนี้เป็นเด็กปั้นชาช่า
โอเคงั้นเดี๋ยวมานั่งคุยกันแล้วว่าแต่ชาช่าอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เป็นเพื่อนกันครับ ชาช่านะครับน่าจะอยู่ในห้องครับ
นี่ไม่เจอมา2 ปีแล้วเนี่ย
อันนี้ห้องส่วนตัวคือเห็นไหมอันนี้เจ้าของร้านเนี่ยห้องก็จะ <laughs> แบบว่ามีการเอาเปรียบคือห้องเนี่ยเขาบอกเขาขอขนาดใหญ่คนอื่นขอมีกระจกอยู่คนเดียว <laughs> ให้รู้หน่อยว่าเฮ้ยร้านฉันนะ
อ๋อ ฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยไม่เจอกันมากี่ปีนะ2 ปีได้ไหม3 ปีนะอ่ะ
อ๋อเป็นดีเจด้วยกัน
เปล่าเคยไปสัมภาษณ์ที่ร้านเขา
อ๋อสัมภาษณ์อ๋อร้านแรกเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวไปนั่งคุยกันเลยไหม
ได้ครับ
อ่ะไป นั่งอยู่กันชิวๆคุยกันชิวๆเลยนะ <laughs> โอ้โห represent
<laughs> อันนี้คือ
กำแพงนี้เราร่วมกันออกแบบด้วยกัน
ใช่เป็นมุมถ่ายรูป
ดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นสไตล์ของชาติชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ
เนาะไหนลองเล่าให้ฟังดิ inspiration ในการตกแต่งต่างๆเป็นไงฮะ
ร้านแรกที่พี่ปอไปอ่ะอันนั้นคือจะ minimal มากเป็นแค่สีเทาเลยแล้วก็จะมี Star Wars อยู่นิดหน่อยเพราะเป็นความชอบของเรา
ครับ
จริงๆอ่ะร้านเนี้ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าจริงๆเราแบ่งเป็นสองเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะร้านหนึ่งขายตุ๊กตาร้านหนึ่งขายอาหาร
อ่า
clean แล้วเราอ่ะไม่ clean จริงไม่สามารถขายลูกค้าได้ก็เลยแบบทำอะไรดีอ่ะแล้วร้านก็ว่างแล้วชาเรียนสักพอดีพี่โลก็แบบเปิดร้านสัก
เกิดจากความบังเอิญครับ
แล้วก็ร้านเนี้ยคือเรามีพื้นที่เยอะเราก็เลยโอเคเต็มที่เลยแล้วเราก็ต้องเหมือนชูสีเนี้ยว่าเอ้ยแบบเวลาคนนึกถึงจะได้นึกถึงร้านเรานะว่าเป็นแม่สี
อ่า โอเค
แล้วก็ของเล่น
ร้านเนี้ยมีทั้งหมดช่างทั้งหมดกี่คนมีสไตล์ไหนบ้าง
ได้ตอนนี้มี 5 คนนะคะ อันนี้เป็นเด็กปั้นที่อยากปั้นแต่ไม่ยอมให้ปั้น
ครับ
เคยลองแล้วมือสั่นฮะเคยลองเรียนแล้วโหมือสั่น
ลองเรียนแล้วนะ
มันไม่ใช่ทุกคนจะสักได้นะพี่ปอมันแบบ
โอ้โห ใช่ไม่ปกติเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วป่ะเรียกว่าเป็นคนชอบป่ะวาด
ไม่
ไม่อะ
รูป
ไม่เลยไงมัน
อ๋อ
ไม่ได้ชอบเลยแต่ว่าเห็นเอ้ยทำแล้วรุ่งวะกูลองบ้างแค่ลองกับหนังเทียมเนี่ยก็ไม่รอดแล้วก็เลยรู้ว่าเราไม่ใช่ทางนี้
โอเคแต่งั้นไม่ต้องปั้นเขาหรอก
ครับ
ใช่ไม่ยอมให้ปั้นสำหรับชาชาเนี่ยก็จะเป็นกราฟิกเลยเพราะชาไม่ได้วาดรูปชาออกแบบใน
<laughs> ไม่ อืม
Illustrator อย่างเดียวงานมันก็จะออกมาคมๆแล้วก็ใช้แม่สีเป็นหลักแล้วก็ใช้สี
โอเค
rainbow เพราะว่าคนอ่ะเห็นแล้วชอบงานสี
อืม
สัตว์เลี้ยงดาวราศีเกิดเป็นการ์ตูน signature ของชาช่าอะไรพวกนี้อย่างพวกนี้ชาก็ออกแบบหมดเลย
ครับ อ่
เอากัอันนี้ก็
ใช่
า
เอาการ์ตูนดิสนีย์มาออกแบบใหม่ครับ
โอเค
ใช่ อย่างอันเนี้ยคนก็จะชอบเยอะเพราะว่าเหมือนดิสนีย์คนเขา connect ได้ง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ดิสนีย์
อ่า
original เอามาสักเลย เราก็ทำให้เป็นสไตล์เรา
อ่า
มีคุณครูชาครูดินคนนี้ก็สักด้วยกันมาตั้งแต่เปิดร้าน ครูดินก็สักแนวดอกไม้
อ่า
ผีเสื้อสวยงามไล่แสงเงา คนก็สักดอกทานตะวันอะเขาเยอะมากแบบเดือนหนึ่งนี้สักไม่ต่ำกว่าแบบ10 ดอก แล้วก็มีพี่เจส
อ่า
นี่จริงๆเป็นผู้จัดการเดียวกับชาชา แล้วก็วันนั้นไปทำงานกันแล้วพี่เขาแบบพี่อยากสักจริงจังเพราะว่าเหมือนพี่เจเขาสักเป็นอยู่แล้วแล้วเขาก็สักอีกร้านนึง
โอเค อืม ครับแล้วตกลงคือ
แล้วเขาอะสักดีมากคือ crayon คือสีเทียน
เป็นแนวสีเทียน
ใช่เหมือนสีเทียนมันค่อนข้างใหม่คนจะงงว่าแล้วมันไม่ใช่สีสักเหรอคะมันคือสีสักแต่มันแค่เป็นสไตล์
อืม
crayon มันจะดูเหมือนเด็กวาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคน้อยคนที่กลิดที่เมื่อกี้ที่เจอเออ
มีกรีดค่ะกฤติยานี่คือเด็กปั้นที่แท้
อ่า
true เลยเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนอาชาแบบทำแบรนด์ของเล่นดีไซน์ด้วยกันแล้วก็เขาอะออกแบบน่ารักมากซึ่งอาชาคุยกับพี่เลโอว่าถ้าเราอะหาคนที่มีสไตล์อยู่แล้วแล้วเอามา
อืม อืม
ฝึก
ฝึกมันจะดีกว่าคนที่ไม่มีอะไรเลยการฝึกสักอะใครๆก็ฝึกได้ชั่วโมงบินเยอะมันชินมันเก่งโอเคได้แต่สไตล์มันฝึกกันไม่ได้อะมันยากมากเพราะว่าที่นี่เราเน้นให้ทุกคนออกแบบเอง
อ่า อ่า โอเค อ้าวถ้างั้น overall โดยรวมเนี่ยของความที่เป็น Pepper Inker เนี่ยคืออะไรฮะที่นี่
ค่ะ คือ minimal สีสันน่ารัก
อ่า
คือบางคนเขาคิดว่าเหมือน minimal แค่งานสักเล็กๆวางๆไป แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องมี
อืม
placement ต้อง plan ด้วยว่าถ้าสมมติว่าเราอยากสักอันนี้ในอนาคตอีกเราควรจะวางตรงไหน
อืม ครับ
ผมว่ามินิมอลอะสักให้ดีอะสักยากกว่า
อ่า ถูก
เพราะมันเห็นภาพรวม
ลายใหญ่ๆอีกเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้ผิดพลาดเลยใช่ไหมครับใช่ไหมมันต้องแบบมันเพราะมันเล็กนิดเดียวอะทีนี้มันผิดนิดนึงมันเห็นเลยมันแก้ไม่ได้ไงครับ
อืม ครับ อ่า อ่า นี่เรามีลาย minimal ในตัวด้วยป่ะ
ลายแรกเลยที่ชาชาเนี่ยหลังจากเขาไปเรียนสักมาแล้วเขาก็อยากจะลองสักจริงอ่ะผมก็อุทิศหนังของผมให้เขาเนี่ยให้ลงบนผืนหนังมนุษย์เนี่ยเป็นลายแรกอะไรเงี้ยผมก็เลยให้เขาสักเป็นลายสิงโตเล็กๆครับแต่
อ่า ครับ
แต่ว่าอันนี้เราลบ
ว่ามันเริ่มจางแล้วมันเริ่มลบไปแล้ว
มีลายอีกปะ
มีลายอันนี้คือเป็นลายล่าสุดคือเขาเนี่ยความใฝ่ฝันสูงสุดของเขาในชีวิตคืออะไรปะอยากสักผม
ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่คือเขาแบบเออพี่แบบอยากสักอยากสักขอสักได้ไหมขอสักได้ไหม
เออ เออเออ
เขาต้อง
ผมก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนไง
ใช่
เอาซื้อของให้สิ <laughs> อยากได้หมวกอยากได้หมวกแบรนด์เนม
เออ
ซื้อให้ดิเดี๋ยวยก ผิวหนังให้
โอ้
ให้หนึ่งลาย
แลกขายผิว
ใช่
แล้วได้ไหมหมวกได้ไหม
หมวกมาได้มาแล้วได้มาแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ผมก็ตั้งใจผมบอกว่าขาข้างขวาเนี่ยที่เป็นข้อนนเพราะผมไม่ได้สักผมจะไม่ได้สักเขาเรียกอะไรอะนอกร่มผ้าอะไรเพราะทำงาน
หมวกได้ นอกลมผ้า
อืมอืมอืม
ลำบากใช่ไหมครับก็จะสักในร่มผ้าผมบอกต้นขาด้านขวาเนี่ยผมยกให้เขาเลย
ก็คือทั้ง
แต่นี่เพิ่งเริ่ม
นี่เลย
ช่วยเอาไปตัดแล้วก็ replay อีกรอบต้นขาด้านขวาผมยกให้เขา
ต้นขาด้านขวาเนี่ยผมยกให้เขาเลย
ผมยกให้เขา
เพราะเขาจะอยากสักผมทุกวันไม่รู้เป็นอะไรไปวันนี้สักกันวันนี้สักกันแล้วมันเจ็บไง
ไม่คือ ชาชาชอบแบบว่าเห็นงานไงเห็นงานเราว่าแบบ after heal มันเป็นยังไงอยากแบบมอนิเตอร์มันทุกวันอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
ไม่
ย
เออเออเออ
คือเขาอะอยากสักตามใจตัวเองพี่ปอนเนี่ยหรอไหม
ไอ้ตามใจคุณเนี่ยคุณสักลายอะไรให้เขาอ่ะมาดูค่ะอ่ะมา
<laughs> อันนี้
นี่ครับขออนุญาตเองจะเป็นไหม
คือพี่เลโออะบอกก่อนนะเขาเป็นคนที่
เหี้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะล่ะ
ไม่มีไม่เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
มันเข้า
ดิ
เฮ้ยผมว่าหมวกแบรนด์เนมใบเดียวอาจจะไม่พอนะเว้ย
เขาอะ เขาไม่มีความชอบเลยเขาเคยเลี้ยงหมาแล้วอยู่ดีๆแค่ประมาณ 15 วินาทีพี่ปอเฮ้ยสักหมาโอเคเอาหมาเลย
เหี้ย วิธีการคิดของเราเราคิดยังไง
คือชาชาชอบทำ lines and color pop ก็คือเป็นเส้นแล้วก็มีสีเป็นจุดๆ
แต่น่ารักมากอืม อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ชาชาชอบดิสนีย์และชาชาชอบ
อืม ครับ
American Traditional Tattoo ซึ่งชาไม่สักเป็นแนวแบบโหดๆ
อ่า
เพราะว่ามันไม่ใช่สไตล์เราเราต้องมีความคิด
ครับ ครับ เออเออ
เราก็เลยแบบใส่เข้าไปในนี้ แล้วมันก็จะมีกาแล็กซี่เพราะเวลาคนนึกถึงงานชาเขาจะนึกถึงกาแล็กซี่แล้วก็พวก color pop ก็เลยแบบออกแบบมาเป็นแบบนี้
เออ อืม อืม
แล้วก็ใช้สีที่ชาชอบก็คือแม่สีเลย
อ่า
น้ำเงินแดงเหลือง
นี่เรามี tie-in ตัวเองเห็นไหม
โอเค
เอ้ยชาชา
tie-in ตัวเอง L กับ C ชาชาเลโอ
ชาชาถามอุ้ย
อ๋อน่ารัก
มี tie-in ตัวเองมาด้วย
อ่ะชิ้นนี้เนี่ยเราใช้เวลานานไหม
น่าสัก2 ชั่วโมงปะ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
เอ้ยน่ารักมากน่ารักมากอ่ะนอกจากลายนี้แล้วมีอีกไหม
ที่ชาสักมีแค่นี้เลยครับ
ใช่เขายังไม่ยอมอุทิศมากกว่านี้อ่ะ
คือ
ตรงนี้ก็แบ๊วไปหมดเลยน่ารักด
ใช
ก็เดี๋ยวผีมอุทิศแต่ค่อยๆทำใจไปก่อน
่
เออ
ก็เดี๋ยวจะให้เนี่ยครับต้นขาด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าพี่ปอมาก็อาจจะเต็มแล้ว
เออเออเออแล้วเสร็จผู้อาจจะชอบเรียกร้องเองนะ
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูสไตล์ของแต่ละคนเลยไป อ่ะตอนนี้มาอยู่ในห้องเมียหลวงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ห้องนี้จะใหญ่สุดเนาะเดี๋ยวนี้เนื่องจากช่างเนี่ยเขามีประมาณ5คนเนี่ยเดี๋ยวเราเอาสาวๆเนี่ยมาคุยกันในห้องนี้แล้วเดี๋ยว2หนุ่มเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันอีกห้องหนึ่ง
ได้ค่ะ
นะโอเคอ่ะมาดูสไตล์ของชาก่อน character ต่างๆอ่ะที่มีความเป็นตัวตนชาที่ชาออกแบบเนี่ยมียังไงบ้าง
นี่อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้คือรวมคือเห็นแล้วก็คือชาชาเลย ใช่นี่คือชาเป็นคนออกแบบหมดเลย
อ่าโอเค
คืออันนี้เป็น signature แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็น
อืม
signature แล้วก็ rainbow แล้ว galaxy คือรวมทั้งหมดก็คืออันนี้ ถ้าเป็นชาชาเลยนะ
โอ้โหคิดดูนะลายนี้นะอยู่ที่ขาเลโอนะ
โอ้โหชงแล้วชงแล้ว
ดีมาก
เอาไหมล่ะพี่ปอมีที่ว่างเหลืออยู่ไหมล่ะแบ๊วแบ๊วเลย
โอ้ มันน่ารักไปอ่ะ
เนี่ยอย่างอันนี้ก็คือเขาอยากได้มังกร
อ่า
แล้วก็มีชื่อเขา
อืม อืมโอเค
แล้วก็เป็นแม่สี คือคนส่วนมากที่มาหาชาเขาจะชอบที่งานแล้วเขาบอกว่าแล้วแต่เลย
อืม
เอายังไงก็ได้เพราะว่าชอบแบบบอกไม่ถูก
คือเขาอยากเก็บงานศิลปะคุณซะมากกว่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าให้คุณ แต่ให้เขาเลือกว่าเขาอยากได้สัตว์ประเภทไหนหรือว่ารูปประเภทไหน่แล้วงั้นคุณก็ลุยเลย
ใช อย่างอันนี้ก็คือ Ariel กับ Flounder
อ
ใช่เขาชือบดิสนีย์แล้วก็ชอบสไตล์ก็เลยอ่ะให้ออกแบบมาเป็นแบบนี้
ม
อันนี้น่าจะเป็นที่หนึ่งที่คนทักมาถามเลยว่าอยากได้แบบนี้
อืม Toy Story
ใช่
โอเค
ค่ะเป็นสไตล์นี้
โอเค
แล้วก็ที่คนชอบมากๆก็จะเป็นดาวเกิด
อืม
ใช่เขาก็จะบอกมาว่าเขาอยากได้อะไรบ้างเราก็เอาไปใส่ตามจุดดาวของเขา
ทำไมเป็นคนที่ไม่ชอบงานสักแขนงอื่นนอกจากสไตล์แบบ minimal น่ารักเนี้ย
เพราะเรารู้สึกว่าเราอ่ะมั่นใจเวลาเราออกแบบ เพราะเราชอบออกแบบกราฟิกอะค่ะ
อืม เอามาเจสก่อนเลยเจสเรานี่คุยกันบ่อยมากกับเจสสิก้าเนี่ยไหนตอนนี้เจสเป็นยังไงจ๊ะ
อ่ะโอเค
เมื่อก่อนนะย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่อยู่ร้านเดิมตอนนั้นเจสสักสไตล์อะไร
คือจริงๆ ตอนนั้นอะเรียกได้ว่าเหมือนเพิ่งเริ่ม
อืม
ก็คือจะเรียนพวก basic เลย แต่ว่าตอนนั้นนะก็จะเป็นแบบ minimal black work
อืม
fine line อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่าซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ minimal black work แล้ว
ไม่ใช่
เน้นสีเลยโอเคอ่ะ
เป็นสีไม้เป็น crayon ประมาณนี้
โชว์โชว์เลยโชว์
อ่ะก็ อันนี้เป็นการ์ตูนนี่แหละค่ะ ก็เป็น Woodstock
เออเออ
อืม
น่ารักดีเว้ยอ๋อเออสังเกตได้สีมันก็จะเหมือนสีเทียนอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เนี้ยบเต็มเหมือนแบบเราลงงานพวกแบบว่าโอสกูอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ล่าสุดที่งานที่แบบว่าคนชอบมากๆถามมาเยอะๆก็คือจะเป็นงานนี้ค่ะ
อืม เออ
ก็คือด้วยพื้นฐานของลูกค้าที่ตาม Pepper Inker อะจะชอบงานจากชาชาก็คือพวกกาแล็กซี่อะไรต่างๆใดๆใช่ไหม
อืม ครับ
ทีเนี้ยพอเหมือนเขาเห็นสไตล์ที่เป็นแบบสีเทียนเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากได้อะไรที่เป็นกาแล็กซี่เหมือนกัน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอากาแล็กซี่มาทำให้เป็นสไตล์แบบสีเทียน
อืมโอเ
ประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งแบบเห็นไหมคะแบบนี่พี่เจสมีจรวดจรวดชาชาก็มีแต่ว่าจรวดเราจะไม่เหมือนกัน
ค
ใช่
ช่างทุกคนจะมีจรวดเป็นของตัวเองสมมุติถ้าใครมาสัก
ใช่
พวกเราจรวดเราก็ไม่เหมือนกันนะ
เราก็มี
ไม่ใช่
ของตัวเอง
ไม่ใช่
ยังไงนะ
อ๋อ
จรวดเราเนี้ยบไหม
ยังไงนะ
No
ครับผม
อ่ะต่อต่อ
อ่ะอยากได้เสือ
เออ
แต่คือถ้าเกิดพูดว่าสักเสือปุ๊บอะถ้าไม่คิดว่ามันเป็นสไตล์อื่นมันก็จะดูมีความแบบอุ้ยโหดว่ะอะไรอย่าง
เออมันดูน่า
เออเออเออ
งี้ใช่ไหม
กลัว
เออเออ
แต่ทีเนี้ยด้วยความตะมุตะมิของเราเราก็ออกแบบเสือมาให้เขาเป็นแบบนี้ซึ่งเขาชอบมากคือเหมือนกับว่าไม่เราไม่ใช้เส้นสีดำเพราะเราอยากให้มันดู
อ่า อืม
soft
อืมอืม
อือฮึแล้วเราก็ใส่ element ต่างๆสีสีเข้าไปคือแบบลูกค้าแบบชอบมาก
แต่ผิวสำคัญนะ
ใช่ค่ะ
สำคัญค่ะ
ต้องขาวนะถ้าไม่ขาวนี่อย่างนี้ลำบากนะ
ใช่
เอ้ยเออแทน
ไม่
เออ
ก็ได้แทนก็ได้เพราะว่าเราเลือกสีให้
ใช่แทนก็ได้
อ่าโอเค
ใช่ คือเราจะดูสีให้เข้ากับสีผิวของลูกค้าอยู่แล้วว่าเขาทำยังไงได้
บางคนบอกว่าสักสไตล์เนี้ยมันอยู่ได้ไม่นานมันจะเลือนเร็วอันนี้จริงป่ะ
No ค่ะคือจริงๆอ่ะงานสักทุกงานอ่ะอยู่นานไม่นานดีไม่ดีอยู่ที่ผิวและการดูแล
ไม่
แต่
อืม
อืม
การสัก minimal ไม่ว่าจะใช้สีหรือใช้สีดำมันมีค่าเท่ากัน
อืม
ใช่
เพราะว่ามันก็เข้าไปในชั้นผิวหนังเหมือนกัน
อืม
เราจะเห็นว่ามันซีดไม่ซีดเนี่ยคือทุกคนอ่ะเวลาแผลหายเราจะมีชั้นผิวหนังที่เป็นสีผิวเราเคลือบทับ
อืม
อืม
เหมือนฝังลงไปอะค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นสีที่
อืม
drop ลงหลังจากสักเพราะหลังจากสักเนี่ยแผลมันยังไม่หาย
อืม
มันยังไม่มีอะไรการฝังตัว
โอเค ก็เป็นเรื่องปกติถ้ามันจะ
ใช
ใช่
drop ล่งนิดนึง
ใช่
ใช่
เอามากริดดูงานของกริดหน่อย
คนนี้เขาเขินค่ะขี้อาย ถนัดภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยได้
ไม่ค่อยได้
อ๋อ
ของกฤษเหรอเดี๋ยว
อ๋อ
พยายาม
จะหา
กริดคนไทยเปล่า
คนไทย
ลูกครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรคะ
มาเลเซีย
อามาเลโอเคอ๋อ
อันนี้ดีค่ะ
ยิ่งน่ารักเข้าไปอีก
แบลว่า
อ๋อใช่โอเค
เออ อันนี้คือสไตล์ของกริดเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะปกติหนูจะชอบวาดอะไรที่แบบคาวาอิเป็นดูโดน่ารักอะค่ะก็ลักษณะแบบอ้วนๆชอบแบบตัวสั้นๆนะคะ
อืม อ่าโอเค character เขาก็จะแบบว่าเออโอเคเข้าใจได้อ้วนๆสั้นๆหน่อย
เป็นคำอธิบายร้านสัก งานอ้วนๆสั้นๆ
เออ
อันนี้ก็อลิส
อือฮึ
โอเคอ่ะไหนขอดูงานที่สักแล้ว
อ๋อ
เออ
Here.
อืม
อ่าโอเค
ก็จะเป็น หมาสองตัวแล้วก็แมวอันนี้เป็นงานแฟลชค่ะเขาก็เลยเลือกมาจากที่หนูดีไซน์ไปแล้ว
ก็คืองานแฟลชของเราเนี่ยแหละโอเค
มูหลานเนี่ย
อืมโอเคก็คือชัดเจนแหละก็ดูว่ามันเป็นลายเซ็นของเราอะ
สั้นและป้อม
สั้นแล้วป่ะ <laughs> อันนี้ปกติแล้วเนี่ยงั้นวิธีการที่เรามาจองที่เนี่ยมันต้องยังไงอะอยากได้ character ที่เขาต้องบอกช่างก่อนเพื่อให้ช่างวาด character นั้นๆถูกต้องป่ะ
ใช่ค่ะคือที่เราอ่ะจะใช้ระบบไว้ใจคือลูกค้าจะไม่ได้เห็นแบบก่อน
เออ <laughs> ระบบไว้ใจ อ๋อ อ๋อคือลูกค้าต้องไว้ใจเราอะ
ใช่เขาต้องไว้ใจเราคือเขาจะไม่เห็นแบบก่อนเลยจนกระทั่งมาเจอช่างเพราะว่าช่าอยากให้เขามาเจอเพราะว่าเราสามารถอธิบายกับเขาได้ว่าทำไมเราถึงออกแบบแบบนี้แล้วเราก็ชี้แล้วเขาก็สามารถชี้แล้วบอกได้เลยคือการส่งผ่านแชทอะค่ะมันยากลำบากมากเพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เราออกแบบจริงๆมันโอเคแล้วนะแต่เขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช้ระบบไว้ใจทุกคนก็จะมาดูแล้วก็ปรับแบบก่อน
โอเค อืม โอเค อืม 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 อืมอืม อ่ะ step แรกที่ต้องทำคือ
ทักมาแล้วก็บอกว่าอยากสักงานนี้แล้วทางแอดมินก็จะถามว่าให้ส่งงานที่ชอบมาให้ไปเลือกใน IG เลยมันเป็นงานของใครเราจะ
อ่า อืม อืม
assign ในช่างคนนั้นแปลว่าเขาชอบงานเพราะบางครั้งเขาอยากสักกับสมมติอยากสักกับชา
โอเค โอเค อืม
แต่ไม่ได้อยากสักแนวชาซึ่งชาไม่สักมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยให้เขาเลือกรูปที่เขาชอบมาด้วยค่ะเพื่อที่เราจะรู้ว่าช่างคนไหน
อ่า โอเค
แล้วให้เขาบอกรายละเอียดมาอย่างเช่นสักราศีเกิดราศีอะไรอยากมีอะไรในงานบ้างมีชื่อพิมพ์ชื่อมาเลยทุกอย่างครบชอบโทนสีอะไร
อืมอืม อ่า
เสร็จปุ๊บเราก็ไปดูราคาพร้อมขนาดมาให้แล้วก็มาจำจองคิวแล้วก็ถึงคิวก็เข้ามาที่สตูช่างอ่ะส่วนมากเลยจะออกแบบตอนนั้นเลยจะไม่ได้ออกแบบไว้ก่อน
อ่า ครับ อ๋อ
การลูกค้าเทการลูกค้าเปลี่ยนแบบเพราะมันเกิดขึ้นเยอะ
เข้าใจแล้วสรุปก็คืออย่างน้อยๆเขารู้ว่าวันนี้เขาต้องสักอะไรก่อน
ใช
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็มาออกแบบพร้อมกันเลยซึ่งดีนะ
่ ใช่ให้เขาเห็นว่าเป็นแบบนี้แล้วก็อธิบายให้เขาว่าอันนี้อันนี้นะ
ซึ่งดีเหมือนกันอืม เรื่อง rate เนี้ยเราจะเริ่มต้นยังไงหรือว่า
คิดตามรายละเอียดงานเลยงานใหญ่งานเล็กใช้สีเยอะสีน้อยยากง่ายอย่างเงี้ยคิดตามรายละเอียดเลยเพราะฉะนั้นเวลาคนถามว่า
อืม อืม
ลายแมวเท่าไหร่คะเราอ่ะจะไม่สามารถตอบได้เพราะว่าแมวคุณเป็นแมวพันธุ์อะไรแมวคุณตกแต่งอะไรแมวคุณ
ตัวผู้ตัวเมียนี่วัดไหม <laughs> โอเค
ไม่ตัวผู้ตัวเมียไม่วัดเพราะว่าใส่ชื่อความสั้นความยาวของชื่อขนาดใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนทุกอย่างมันเลยจะต้องเป็น
เออ
customize สำหรับหนึ่งคนมากๆถ้าชาบอกอ่ะอันนี้คือราคาเท่านี้อีกคนนึงก็ไม่ราคาเท่านี้เพราะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาต้องเล็กกว่า
โอเค อ่า
อะไรแบบนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนเหมือนส่งรายละเอียดเข้ามาแล้วก็รายละเอียดแล้วก็ราคาที่ได้จะเป็นราคาเป๊ะเลยไม่ใช่ราคาแบบคิดว่าประมาณนี้ไม่ยูจะรู้เลยว่าราคาอยู่เท่าไหร่
โอเค อ่ะถ้างั้นเมื่อกี้เห็นงานของสาวๆไปแล้วเดี๋ยวไปดูหนุ่มๆห้องนู้นกันบ้าง นี่มาอีก station หนึ่งนะอันนี้ก็พอรู้ว่าแบบว่าถ้าเราเทียบกับทุกห้องเนี่ยห้องนี้จะมีความเป็นผู้ชายมากที่สุด
ใช่มากกว่า
<laughs> นะแล้วก็นี่คือเป็น station ของครูดิน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ช่างอะไรฮะ
เพชรเพชรครับ
ช่างเพชร
ช่างเพชร
น้องใหม่น้องใหม่
หน้านี่ช่างนี่ไม่เหมาะกับ minimal อย่างแรงเลยเนี่ย นะสัก minimal ของเรา
ใช่ครับ
โอ้ยน่ารักนะเราอะโอเค อ่ะงั้นเรามาเริ่มจากงานของครูดินก่อนนะก็คือครูดินกับชาเนี่ยอยู่กันมานานมากแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นอาจารย์สอนเราเลย
ใช่
ตอนแรกอะดินสักแนวอะไรฮะ
ก็คือแบบผมจะสักทุกแนวเพราะว่าต้องสอนพวก นักเรียนโรงเรียนเก่าอะครับแล้วทีเนี้ย
เออ
ชาช่าเขามาเรียนก็คือเรียนได้3 วันแล้วเขาบอกว่าอยากเปิดร้านผมก็เลยเหมือนแบบรับปากเขาว่าเออถ้าเกิดว่าเปิดอ่ะเดี๋ยวกูมาช่วยไม่คิดว่าเขาจะเปิดจริงๆแล้วพอเขาเปิดจริงๆอ่ะผมก็ให้สัญญาไปแล้วก็เลยต้องมาช่วย
อ่า อ่า อ่า
แล้วพอจังหวะเหมือนโควิดอะไรเงี้ยแล้วแบบที่โรงเรียนเก่าเหมือนมีการแบบปิดโรงเรียนอะไรเงี้ยผมก็เลยมาช่วยที่ร้านเต็มตัวครับ
ครับ อ๋อเรียกเขาว่าครูเนี่ยเพราะเขาเป็นครูมาก่อนด้วย
เป็นครูจริงๆใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้
ไม่ได้เป็นครูปลอม
ก็มีความ
เดี๋ยวนี้ก็แบลขึ้น
<laughs> แมวขึ้น
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากสักกับครูดินเนี่ยสไตล์เป็นยังไงอ่ะ
ดอกไม้ครูดินเขาจะเป็นสายหวาน
อืม อ่าโอเค
ผู้หญิงจะสักกับเขาเยอะเพราะว่าจุดขายที่นี่พี่ปอเรามือเบา
อืม มีความเป็น realistic
ใช่ครับ
micro real
ก็ได้แล้วก็ผสมผสานการ์ตูนอะไรอย่างนี้
เออ โอเค
ก็ได้ครับ
ให้ดูงานแก้ก่อนไหม งาน
อ๋อคุณทำงานแก้ด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
minimal แก้เป็น minimal
ใช่ครับก็ค่อนข้างยาก
โอเคอ่ะไหนมาดูกันอ่ะนี่
ก็เหมือนอันนี้ก็คือเหมือนลูกค้าเขาสักมาจากที่อื่นแล้วบางทีแบบนูนบ้างเส้นหนาไปบ้างเนี่ยก็เลยแก้เป็นรูปนี้ครับ
อ๋อโอเค
ใช่ลูกค้าอยากได้สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยครับเข้าไปแล้วก็เพิ่มความน่ารักสดใสให้งาน
เออ อ่า โอเคโอ้ยนี่ดูไม่ออกเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าเราก็จะบอกลูกค้านะคะว่าถ้ามันเข้มมากอะบางทีมันจะต้อง2
อืม
ครั้ง3 ครั้งเพราะว่าสีที่อ่อนกว่ามันจะไปกลบเข้มกว่ามันยาก
อืมอืม
และบางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจงานแก้อันเนี้ยต้องคุยกับช่างก่อนที่เราจะสักด้วย
โอเค
อันนี้ก็เหมือนจากที่อื่นมาเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างลูกช่างอาจจะมือหนักไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็แก้
อ๋อนี่ไม่ใช่งานคุณนะ
ไม่
ไม่ใช่
แก้เป็นแนวนี้ครับ
โอ้โหเอ้ยเอ้ยเจ๋งว่ะ
แต่ก็ค่อนข้างยากมากเพราะว่าเหมือนต้องเอาแบบเฉดสว่างทับอะไรเงี้ยครับ
จุดนี้ผิวมันแบบ
อืม
ใช่แล้วก็ texture ค่อนข้างยาก
สักยาก
แต่สวยสวย
จุดวางมือยากอะไรเงี้ยครับ
อืมดูรู้เลยว่ามันยากขอเป็นตัวแทนหนึ่งคนผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมต้องการจะมา cover แล้วแบบเป็นอย่างเงี้ยราคา อันเนี้ยรูปเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
3,500
ใช่
เอ้ยโอเคเลยโอเคเลย
อยู่ที่งานเหมือนกันค่ะแต่บางครั้งอะสมมติว่าเรา
เออ
quote ไป3,500แต่พอสักจริงมันยากอะเราก็ยังอยู่ที่3,500เพราะเรา quote ไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
แต่ถ้าบางงานสักไปแล้วรู้สึกว่ามันรายละเอียดมันน้อยอะไรเงี้ยก็ลดให้ลูกค้าครับ
อืม อย่างรูปพวกอย่างเงี้ย minimal พวกเนี้ยราคา range ราคาอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่รูปดอกไม้
เป็นราคา
อันเนี้ยประมาณ4,200
อะไรเงี้ย
สอง
แล้วทำไมอันนี้มันแพงกว่าอันเนี้ย
เพราะว่ามันใช้ความละเอียดมากกว่าใช
อ๋อ่โอเคถ้าเกิดเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยรายละเอียดมันโอเคเข้าใจละก็อะไรที่เน้นดอกๆก็จะเป็นคุณ
ใช่ <laughs> หลายดอกมากอันเนี้ย
เอามากันที่พ่อหนุ่มบ้าง
เพชร
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเขาอ่ะเป็นสายประกวดเขาจะชอบประกวดของเขาใช่อย่างงานนี้เขาก็ส่งประกวดมาชนะไปใช่ไหมเพชร
เหรอ อ๋อ
เนี่ย
ใช่ครับ
โอเค
แนวแพทช
แนว patch คือมิติแม่งโคตรสำคัญเลยอะแล้วเราเห็นเนี้ยเราคิดว่าเป็น
ใช่
patch จริงๆไม่ใช่งานสักอะไอแนวนี้ผมแม่งเชียร์เลยสวยมาก
มีที่ว่างเหรอ
แต่ว่ามันใช้เวลาเยอะนะ
ใช่ใช่
เยอะเยอะมากครับ
เออไหนไหนขอดูเอ้ยโอ้เพชรคุณน่ารักว่ะมาดูงาน patch หน่อยดิ
<laughs> นี่อันนี้คือ Harry Potter patch เหมือนกัน
อื มโอเค
ใช่แต่ว่า patch เนี้ยตอนเนี้ยยังต้องค่อยๆลงเพราะว่ามันเป็นงานที่ดูค่อนข้างจริงจังลูกค้าที่ตามเราอ่ะเขาจะไม่ได้หนักแบบเหมือนซีเรียสขนาดงานอย่างนี้ใช่แต่ว่าพอเพชรเขาใส่ความน่ารักแฮร์รี่พอตเตอร์คนก็เริ่มอ่ะสนใจแล้วอยากจะได้เป็นการ์ตูนตัวอื่นอีกอย่างหนึ่งที่เพชรสักก็คือจะเป็นพวกฟอนต์นะคะ
อืม อืมอืม อ่า
เพราะว่าเราอยากให้เหมือนช่างคนหนึ่งอ่ะสักลายเส้นไปเลยเพราะว่างานลายเส้นอ่ะจริงๆมันดูง่ายแต่มันยากมากที่จะทำให้เส้นเนียนเส้นแบบคม
อืม อืมอืม เดี๋ยวกลับมาที่งาน patch นะไอ้ไซส์ขนาดนี้เนี่ยคุณใช้เวลากี่ชั่วโมงอ่ะ
3 ชั่วโมงนิดๆครับ
โอเคถ้าเกิด3 ชั่วโมงนิดชิ้นงาน patch เนี่ยชาจะคิดเท่าไหร่
ถ้างานนี้ชาคิดว่าชาคิดไป4,900ป่ะ
ประมาณ
ก็ประมาณ
น่าจะ
ใช่
นั้นนะ
ใช่ครับ
น่าจะประมาณนั้น
โอเค อ่ะตอนนี้ผมอยากจะถามในเรื่องของการวางงาน
พี่เจสมาละ
อ่ะเจสมาโอเคเรามาพูดถึงการวางงานมันควรจะต้องแบบประมาณไหนถ้าเกิดว่าอยากได้ full sleeve
ถ้าเป็นงานที่มัน ยาวเราก็จะเน้นทรงยาวกับแขนเราจะไม่เอาไปขวาง
อ่า
เพราะว่ามันก็จะดูว่าแบบมันมีอะไรมาตัด อย่างเช่นงานนี้ก็จะเป็นทรงยาวอันนี้ก็เป็นจุดที่เราแบบค่อนข้างแนะนำลูกค้าเยอะเหมือนกันค่ะเป็นจุดที่ไม่ค่อยเห็นบางคนที่เขาเข้ามาเขาบอกว่าเขาอยากสักแต่เขาไม่ได้อยากให้มันเห็น
อ่า
อ่าใช่
ตลอด เราก็จะแนะนำวางตรงนี้หรือบางคนเขามาตรงนี้เลยเหมือนเวลาเด็กแปะ
อืม
Tattoo อะเราก็จะแบบตรงเนี้ยไม่ค่อยเหมาะกับงานเท่าไหร่
อืม อ๋อเหรอเพราะ
อันเนี้ย เพราะว่าถ้าเราขยับไปตรงเนี้ยงานมันจะสวยกว่าแล้วตรงเนี้ยเราก็ค่อยวางงานอื่นเราจะเหมือน
อ่า
คิดให้ด้วยอ่ะเออคิดให้ด้วย
บอก คิดให้อ่ะบอก vision เขาว่าสมมุติถ้าเขาสักต่อมันควรจะเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นในความรู้สึกของพวกเรา
ตัวว่าเป็นรูปแบบไซส์งาน patch ของเขาเงี้ยรอบๆข้างก็อาจจะเป็นงานชิ้นอื่นที่มันไม่ใช่เหมือนกันไปหมดอะไรเงี้ยวิธีการวางงานให้มันสนุกอ่ะ
ใช่
ในเรื่องของงานพวก minimal ครับบางทีมันจะมีความเป๊ะของมันแต่ถ้าเกิดว่าเราไปวางบนสรีระที่มีความแบบเหมือนแบบคาดเคลื่อนง่ายเช่นช่วงหัวไหล่ช่วงอะไรที่มีความเว้ามีความยืดหยุ่นสูงครับลายมันจะมีความบิดเพี้ยนก็คือแบบเลี่ยงไปแปะจุดอื่นดีกว่าที่ลายมันจะสมบูรณ์ขึ้นเราจะสักรูปนกบินอย่างเงี้ยก็ควรที่จะแบบให้นกบินหันออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสักสัตว์เลี้ยงเงี้ยก็อาจจะปรับหน้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เหมือนหันเข้าตัวลูกค้าเวลาที่เหมือนลูกค้ามองหรือว่าคนมองอ่ะก็จะได้รู้สึกว่าเหมือนแบบลายสักอ่ะเขามีพลังที่จะแบบเข้าหาตัวเขาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เขาดูสวยขึ้นนะ
อืม อืม ครับ อืม อืม อ๋อมันก็ขึ้นอยู่กับรูปขึ้นอยู่กับวิธีการวางอ่ะก็ใครที่สนใจเนี่ยก็มาปรึกษาได้เนาะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้ก่อนจะไปกันเนี่ยเล่าซิว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องมาที่นี่จุดน่าสนใจจริงๆแล้วอ่ะมันคืออะไร
ใช่
จริงๆที่ Pepper Inker อ่ะจุดขายเบอร์หนึ่งนอกจากเราไม่คิดค่าออกแบบแล้วคือเรามือเบาคือลูกค้ามาทุกคนเขาจะกลัวเพราะว่าการสักมันน่ากลัวเราไม่เคยสักเราครั้งแรกเรากลัวมันเจ็บยังไงเราก็ไม่รู้แต่พอเขามาหาเราเราแนะนำเขาเราช่วยเขาดูทำให้เขารู้สึกสบายใจที่สุดที่จะสักเพราะว่างานสักมันอยู่กับเราตลอดชีวิตจุดขายเราคือเราช่วยดูทุกขั้นตอนเลยไม่ต้องกลัวแล้วก็การออกแบบเนี่ยเราออกแบบใหม่ทุกคนเพราะว่าเราไม่สักงานซ้ำเราอยากให้ลูกค้าทุกคนมีงาน
อืมอืม อืม อืม อืมอ่า อืม อืม
custom ของตัวเองที่จะภูมิใจได้ว่าเฮ้ยมาที่นี่เราได้งานที่ไม่เหมือนใครนะ
อ่า
ถ้าอยากเช็คราคา book คิวอะไรเงี้ยก็ทัก IG Pepper Inker ได้เลยส่งรายละเอียดมาด้วยนะถ้าบอกว่าสักชื่อเท่าไหร่ตอบไม่ได้ไม่รู้ชื่อยาวเท่าไหร่ก็
อืม <laughs> เออเออเออ
คือชาชารู้สึกว่าคนที่เขาอยากสักจริงๆเขามีรายละเอียดอยู่แล้วล่ะแต่คนที่เขาแค่ถามเล่นๆอันนั้นคืออีกเรื่องนึงเพราะว่าคนส่วนมากที่เขามีรายละเอียดเขาเช็คราคาแล้วเขาก็จองเลย
อืม โอเค ยังไงก็ติดตามมาที่ร้านนี้ได้นะผมพูดจริงๆว่าปกติผมไปที่ร้านสักเนี่ยมันก็ได้ feel อีก feel หนึ่งนะแต่พอมาที่เนี่ยความรู้สึกมันเหมือนแบบสบายอ่ะแบบ
<laughs>
chill ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คนจะชอบมาดูของเล่น
ใช่ใช่แล้วดูช่างแต่ละคนก็น่ารักยกเว้นเนี่ยเพชรเนี่ย <laughs> อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด subscribe ให้หน่อยนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะพวกเราก็ตั้งใจที่จะพาไปร้านสักที่น่าสนใจนะกับสักไหนดียังไงรอติดตามได้เลยวันนี้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณพี่ปอ ค่ะ
thank you ครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะพาไปสักร้านไหนกันต่อไปติดตามเลยฮะสักไหนดีครับเจอกัน subscribe